สวัสดีครับ มาพบกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะครับ เช่นเคยพี่อาร์ตก็อยู่ที่อีซูซุอึ้งวนไตสาขาพระรามสองนะครับ ให้ดูทรงก่อน ทรงนี้ถ้าไม่บอก รู้ไหมว่าสเต็ปไหนนะครับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ แล้วก็ชอบสายแต่งเนี่ย จะต้องดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับอ่าเรามาดูกันเลยดีกว่า เรามาเจาะกันเลยดีกว่านะครับ หน้าตาเริ่มตั้งแต่หน้าตาก่อนเลย นี่ตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่นใหม่นะฮะ มาดูล้อกันนะครับ ล้อเป็น เอส เอส อาร์ สีเทากันนะครับ อืม ดูซะก่อน นะ ยางเป็นเบอร์ ห้าสิบ นะครับ สองห้าห้า ห้าศูนย์ นะเบอร์ ห้าสิบอ่ะ จะหนา สักนิดหนึ่งนะครับ สเต็ปโหลดนะก็คือว่าหน้าเนี่ยลำนี้หน้าหนึ่งนิ้วเท่านั้น นะฮะเห็นไหมหนึ่งนิ้วจะเหลือ นะเหลือนิดหนึ่งนะครับเหลือนิดหนึ่ง นี่ สตัดปรับเกลียวนะครับในการ กดหน้าลงหนึ่งนิ้วนะยางลาย หมาลายนี้ขอบอกเลยว่ายอดนิยมจริงๆลายนิโตะ นะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับหกสิบอ่ะดูความเข้มซะก่อนนะเพื่อใครที่สนใจหมายความจะออกรถแล้วไม่รู้จะเลือกฟิล์มเบอร์อะไรนี่เป็นตัวอย่างเลยฮะหกสิบเซรามิกเป็นแบบนี้มองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ย ไม่เห็นเลยนะดูเนี่ยไม่เห็นเลยนะแต่ถ้าเราเป็นคนขับเอง สายแจ๋ว สายแจ๋ว นี่สายแจ๋ว อ่ะไปต่อ ตู้สองเมตรสิบ มาดูล้อหลังกันครับ ล้อหลังเป็นกระทะผ่านะฮะสี เทากันก็คือทำให้เหมือนสีเดียวกับแม็กหน้าเลยนะฮะเพื่อที่จะไม่ได้กลมกลืนกันนะครับไม่ได้แตกต่างนะครับในสีของล้อนะยางเป็นมิชลิน นะ เอ็กซ์ ซี ดี สอง เบอร์ สอง สอง ห้า เจ็ดสิบห้า สิบห้า สี่ โหลด สามนิ้วครับ ลำนี้ สามนิ้ว ฝ่ามือหนึ่งเลยนะฮะฝ่ามือหนึ่งเลย พอดิบพอดีนะฮะสามนิ้ว สเต็ปโหลดล้อกระทะผ่ายางเบอร์ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า นะ มาดูช่วงล่างกันก่อนที่จะให้ไปดูภายในตู้ นี่ ช่วงล่างเห็นกันแจมๆ เป็นไง โช้คสองต้นแหนบสามแผ่น แล้วก็มีท่อปลายไดอีกหนึ่งใบนะครับออก ที่เดิมนะ ปกติปลายไดจะยาวกว่านี้หน่อยถ้าไม่ได้ออกที่เดิมนะครับแต่ลูกค้าสั่งมาเลยว่าขอออกที่เดิมนะพี่ นี่ออกที่เดิมเป็นไง งานนี้ขอบอกว่าสุดยอดจริงๆนะของมอเจริญนะครับสแตนเลสหนา หนึ่งจุดห้า มิลถือว่าหนานะฮะ ถือว่าหนานะครับแล้วก็นะครับกล่องโหลดสามนิ้วอยู่ตรงนู้นนะครับ แหนบสามแผ่นนะฮะ เป็นเอ่อศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดมิลกับ หนึ่ง จุดหก สิบหกอ่างงี้ว่าเอางี้แปดมิลกับ สิบหกมิลสองแผ่นเท่ากับสามแผ่น นะครับ ช่วงล่างแล้วก็มีโช้คสองต้น นะรับน้ำหนักสามตันนี้เอาอยู่เลยนะครับนี่ดูซะก่อน ท่อซิ่งของมอเจริญอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ อ่ะมาดูภายในตู้กันดีกว่านะฮะ
เซลล์อาร์ตเซลล์อาร์ต
ภายโดย ภายในตู้เนี่ยนะฮะ เป็นแบบนี้ นี่ขอเปิดดูข้างเดียวนะดูภายใน ภายในนี่กุไม้อัดนะครับและดูงานซะก่อนนะ ตู้ทึบนะครับอลูมิเนียมนะฮะดูงานนะอ่าเดี๋ยว ดูให้ดูสเต็ปอีกสักหนึ่งทีนะครับดูภาพรวมสเต็ปได้อีกหนึ่งที นี่ เห็นไหม อ่า นะครับถ้าสนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับพี่อาร์ตยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ปรึกษาเรื่องของการออกรถนะครับแล้วก็สเต็ปในการแต่งรถนะครับคลิปนี้นะฮะก็ ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปดีๆพี่อาร์ตจะนำเสนอ ทุกๆคลิปที่รู้สึกว่าเออรถเนี่ยสวยดีแต่งแบบไหนจะเป็นจะได้เป็นแนวทางการแต่งการซื้อรถนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย